จากสินค้าจำเป็นมากันที่เรื่องราวของสิ่งที่คนยุคใหม่มองว่าเป็นเรื่องจำเป็นเหมือนกันนั่นก็คือการออกกำลังกายซึ่งก็เป็นเทรนด์อยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะล่าสุดทางด้านของ
ค่ะ
Fitness First ค่ะออกมาแสดงความมั่นใจว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยน่าจะดีขึ้นก็เลยเตรียมทุ่มงบประมาณกว่า740ล้านบาทเพื่อที่จะขยาย5สาขาแล้วก็เร่งอัปเกรดสาขาปัจจุบันให้เป็นไปในแนวทางใหม่นะคะตั้งเป้าว่าในปลายปี 2558 นี้น่าจะเติบโตอีก 10% ด้วยกันค่ะ มิสเตอร์มาร์ค บูคานัน กรรมการบริหารบริษัท ฟิตเนส เฟิรสท์ ประเทศไทยจำกัดนะคะก็กล่าวว่า ฟิตเนส เฟิรสท์ ประเทศไทยตอนนี้พร้อมที่จะลงทุนเพิ่มเติมอีก 740 ล้านบาทในการเปิดสาขาใหม่และเปลี่ยนโฉมสาขาปัจจุบันรวมถึงมีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องโดยพนักงานทุกคนก็จะใช้เวลาในการ training ถึง 10% ในแต่ละวันในการทำงานนะคะเพื่อเพิ่มความสามารถเฉพาะทางและเพิ่มความเข้าใจในการหาวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสมาชิกและทำให้ทุกๆครั้งที่สมาชิกนั้นมาออกกำลังกายก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกลับไปด้วยภาพรวมของธุรกิจสถานออกกำลังกายปัจจุบันนะคะในประเทศไทยมีมูลค่าตลาดรวมประมาณ 5,000 ล้านบาทมีผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่จำนวนกว่า 480 แห่งให้บริการลูกค้าประมาณ 200,000 คนทั่วประเทศแล้วก็คาดว่าแนวโน้มจำนวนผู้ใช้บริการสถานออกกำลังกายในประเทศเพิ่มขึ้น 10-20% ทุกปีเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าธุรกิจสถานออกกำลังกายในประเทศไทยจะมีช่องว่างให้เติบโตอย่างมากแต่ว่าการที่ผู้ประกอบการรายใหม่ๆจะก้าวเข้ามาลงแข่งขันในตลาดสถานออกกำลังกายให้ประสบความสำเร็จก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมากเพราะว่าต้องอาศัย 2 ปัจจัยหลักนะคะในการดำเนินธุรกิจก็คือการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและการให้บริการที่เข้าถึงแล้วก็เข้าใจในความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงก็ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์นะคะในส่วนของการออกกำลังกายแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาบอกว่าครูฝึกส่วนตัวหรือว่าเทรนเนอร์นี่ก็เข้ามามีบทบาทมากๆเลยด้วยค่ะ
ค่ะ